ดูบรรยากาศการขายสินค้าของ
ที่ผมไว้
กลุ่มเกษตรกร
ความรู้ของผู้
เชียงคานนะคะ
ก็คือเป็นบางส่วน แล้วนะครับบางกลุ่มพัฒนาตัวเอง
กลุ่มอย่างก็เพิ่นกลุ่มอย่างก็ กลุ่มแปลงใหญ่เนาะไม้ผล แปรรูปเกษตรกรคึกคัก
กูโค้ด
ทำไมไม่เหมาหมดเลย
เอาสามขวดเพื่อนสีรถอีกขวดร้อยนึง
ฮะ
ได้ไหมขวดนี้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ย ลดไม่ได้ว่าสัน ขายเก่ง บอกเป็นเป็นนะผู้ผู้นี้บอกเป็นเป็นนะ ไปออดเราบ่ยอมเราบ่ยอมหลงสนเจ้าแท้นั่นเราว่าบ่ได้แล้ววะ
บ่ได้เลยนี่ไงคิดท่านเนี่ยวะ
เอาไปฝากเมีย โอ้ หกร้อยอืม
อันก็จองแล้ว
นั่งเอียกขวดหนึ่ง
จองแล้ว
อืม
คิดก่อนไอ้ไอ้เอาซ่อนอีกถุงหนึ่งมันสิบ่หอดนครพนม
เออ
เอาซ่อนอีกถุงหนึ่งมันสิบ่หอดนครพนม
ก็ต้อง
เอาอ๋อเพิ่นไปแล้วไม่เป็นไรได้อยู่ ไปแล้วเพิ่นไปแล้ว ขายดีเนาะขายดีเนาะ พี่ตุ่นมันน่าจะเขาน่าจะทอเป็นเหมือนเขาม้าผืนใหญ่ๆแบบอย่างนี้เนาะเราจะมาตัดเสื้อนะ
ห้อง
มันบมันบพอหนูดูแล้ว บทอหวะบพอเหรอพี่ตุ่น ไม่พอ
เออ
อืมไม่พอ มันกี่เมตรเนี่ย ไม่พอหวะไม่พอ อืม มันอืมไม่ถึง มันต้องแบบเกือบสองเมตรคุณ
พยายามอยู่นะครับ
ตัดเสื้อไม่ได้มันไม่ถึง ขนาด
นะครับให้ความกรุณา
มากันนั้นก็ขายดีนะ
รับไว้ทุกอย่างรับไว้นะครับขอน้อมรับทุกโครงการนะครับเอาไว้ก่อนนะครับ
สวยนะสวยสวยนะพี่ตุ่น ลาย ทั้งคู่ทั้งคู่ เออที่นี่เขาแปลงพื้นที่เขาเยอะแปลงใหญ่ สินค้าคึกคักมะนาว พี่วันชิมอันนี้หรือยัง เออเป็นยังไงไม่ชอบเหรอ มันจะเป็นหวานหวานเชื่อมเชื่อมนะ อ๋อ แกขายยังไงนะ
ครับ
สามสามอันสามอันร้อย เก่งพูดเก่งเก่งคนเนี้ย โฆษณาสินค้า
ปลอดสารพิษทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ หน่อไม้ดองกระจากบ้านเฮาค่ะ แล้วก็สร้างตรงมาจากนอกค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาฟักที่หน่อไม้ดองค่ะ สร้างตรงมาจากนอกเลยค่ะหน่อไม้ดองนี่นะคะ ค่ะ มะนาวนี่ก็รับรองว่าส้ม
เพราะว่าส้ม
มากค่ะ
ถ้าพอส้มนี่แสดงว่าเป็นของปลอม
ค่ะขันบอส้มนี่แสดงว่าเป็นของปลอมหมดค่ะมะนาว อันนี้หมัก
คิดว่าเป็นของ
ค่ะ
น้ำผึ้งแท้นะคะผอเขาบอกน้ำผึ้งแท้โปรโมท น้ำผึ้งโครงน้ำผึ้งแท้ เอาพี่น้อยเอานั้นมาให้ผอชิมหน่อยนั่น มาให้ผอชิมหน่อย
ผมชิมก่อน
ชิมแล้วเหรอคะ เอาพี่น้อยดูสินค้าเจ้าซื้ออะไรนั่น ซื้อหมักเวงเหรอ เออ
ลูกก็ใหญ่ ทางอีสานใต้ไม่มีนะ
เอาออกมาให้ผอชิมสักหน่อยนะ
ใช่พอค่ะ
ผอคะพี่น้อยเอานี้ให้ผอชิม แต่ต้องบีบก่อนนะคะคึงคึงให้มันเป็นนิ่มๆก่อน
เป็นใหญ่
มันนิ่มแล้ว
บ้านเราไม่ค่อยมีลูกใหญ่นะ
แล้วมันจะกินง่ายดูดกัดนิดนึงแล้วก็ดูดกินเนื้อข้างใน มันจะฝาดนะคะผอที่เป็น
ไม่เคยเห็น
เปลือกมันจะฝาดแต่เนื้อมันเราต้องนวดให้เนื้อมันหลุดออกมาจากตัวนั้น
หวาน
พี่น้อยพี่น้อยจะเอาไปฝากผอหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อไปแล้วผมซื้อแล้ว
อ๋อ
ซื้อก่อนเพื่อนเลย
อยู่ทางบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมีใช่มันลูกลูกมันเล็ก
ใช่ค่ะก็เห็นแต่
ลูกมันจะเล็ก
พอมาอยู่นี่
อืม สินค้าเยอะ พี่น้อยกินกินเปลือกมันจะฝาด อย่ากินเปลือก หนูหนูกินถูกกินเปลือกมันจะฝาดนะ แต่เขาไม่ให้กินเปลือก เพราะว่ามันฝาด
ชอบกินเปลือก
แล้วก็กินมาเกณฑ์เป็นเหรอมาเกณฑ์